โอ้ เห็ดหน้าบ้านออกอีกแล้วโอ้โหเด็กชายกุมภาเห็นเห็ดไหมครับ
เห็นนี่
อ้าวไหนไหนไหนเก็บเลย เก็บแล้วก็ปาดตีนมาเลยนะครับ
นี่ข้างหลังนี่เด้อเหยียบด้วยนี่
ครับ อือหือครับผม
คุณหมอ
ปาดตีนมันก่อนนะลูกนะ
นี่ข้างหลัง
เอาเก็บเลยนี่ไงนี่นี่นี่ ดอกสวยๆเลย ปาดตีนมันเลยครับ
อู้โอเค
โอเคโอ้โห สวยมากเออทิ้งไว้ตรงนี้แหละตีนมัน
ให้มันเกิดไง
โอเค ให้มันเกิดใหม่ครับ
ไม่อีก
มีอีกมีอีกนั่นไง เก็บเลยครับ
อันนี้ไม่
อืม
นี่
อันนี้ยายดู
โอ้โห ครับ เก็บเลยลูก
ข้างหลังนี่
เออ อันนั้นไว้ก่อนยายกวาดกวาดไว้ก่อน อันนี้แก่แล้ว อันนี้มันบานแล้ว เอาไว้เป็นสปอร์เลย เอาไว้ตรงนี้ลูก
ยายดู
ครับ โอ้โห เอาเก็บเก็บเก็บครับ
ดูเนี่ย
อันนี้ไม่เอาลูกมันมัน อันนี้เอาตรงนี้นี่ ตัวนี้เอา นี่ไง อ่ะ นั่นแหละ ตัวไหนถ้าดิน ถ้าดินติดตีนมันก็ ตัด ตัดดินออกลูก ครับ อันนี้ไม่เอานะลูกนะมันแก่แล้วให้มันเป็นสปอร์ อันนี้เอาลูก อ่ะ อันนี้ แล้วก็นี่ไงดอกนี้ นี่ อืม เห็ดหน้าบ้านออกอีกแล้ว นี่ดอกนี้ครับ โอ้โห สวยๆเลยดอกนี้ ครับ
ไม่เราจะ
นี่ไง นี่ไงมีดอยู่นี่ อ่ะ ตัดดินออกในตีนมันด้วยนะ
ไม่มีอะไรกัดเลย
ครับ
มันเกิด
ไม่มีอะไรกัดเลยสวยเลยไหนดูครับ
ยายดูข้างในนั้นไหม
ขอดูหน่อย
เดี๋ยว
นี่ไง นี่ไง นี่นี่นี่
ว่าลงได้ยัง
ไม่ใช่หินอันนี้ลูก นี่นี่เห็ดดอกนี้ มีดินไหมในตีนมัน โอ้ยไม่มีเออ
กระเด็นขึ้นเลยเหรอ
ปัดดินออกก่อน
ค่อยๆตัด
มีไหมแถวนี้ไม่มี นี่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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถอนหญ้าก่อน
แค่นี้ นี่คือนี่คุณฟัง
ครับ อันนี้บานแล้วให้เป็นสปอร์ตรงนี้ อุ้ยหลายดอกอยู่นะนี่
นี่เด้นี่
นี่ไงนี่
นู
พิมพ์นี่
นี่กลุ่มครับ นี่ไง อุ้ย เอาปาตีนมันอันนี้นะ อันนี้เราเอาแล้วนี่ไงนี่ปาตีนอย่างนี้นี่อืม
ได้นี่เด้
ครับ อันนี้ไงเยอะแยะเลย นี่ไง โอ้นี่ไง
แต่ทำไมออกอ่ะ
มันออกอีกลูกเห็ดมันออกอีก
ห้าเจ็ดใช่ไหม
ครับ นี่ นี่สองดอก อันนี้ให้กุมเอา นี่สองดอกนี้
ด้านห้าห้าไหนเป็นของยายอ่ะ
ในของยายยายก็จะตัด นี่ไง ตัดดินมันออก
นี่ของกุม
ครับของกลุ่ม อ่ะ นี่ไงเยอะแยะเลย อืมออกอีกรอบนึงเนาะ รอบแต่หัวปีออกไปแล้ว นี่ไงครับ นี่ลูก
มีใช้เนาะ
<coughs> อืม
เยอะจัง
เยอะจัง นี่ไง อ่านี่ไง
แม่ดูเยอะ
เดี๋ยวนี่นี่เอานี่ก่อนนี่ไง อ่ะ อืม อืม ได้แกงหม้อหนึ่งได้หนิยาย เอาเลยลูกเก็บใส่
อันนี้ไม่เอาเหรอ
ผู้อันนี้บานจัง
อันนี้อ่ะ
เอาสิลูก อืมอ่ะ อ่ะ
อันนี้วุ้นอย่างนี้
อันนี้มันยังน้อยๆไม่เอาเนาะ อันนี้น้อยเกินไปลูก หมดยังตรงนี้ ไปไปเอาที่ใหม่
ดัง
นี่ไงนี่ นี่ นี่ โอ้ เยอะเลย
ดูนั่นสิ
ครับอ้าวปาดเลยครับ นั่นแหละ นี่ด้วยนี่ ครับ อืม เอาเอาเลย อันนี้มันหลุดแล้วปาดตีนเลยลูก
หลุดตั้งแต่ตอนไหน
<laughs> คุณยายบางออนเอาไม้กวาดแล้วมันก็เลยหลุด นี่ไงดอกหนึ่งนี่ อ่ะ ครับ
ดอก อันนั้นไม่เอา
นี่สองดอกตุมๆเลย
อันนั้นไม่เอานะ
อันนั้นมันบานแล้วลูกไว้ให้มันเป็นเชื้อ นี่ไงสองดอกลูก ตุมๆเลย
ดู
ครับครับ
เยอะไหมตรงนั้น
เยอะครับ อ่ะ สองดอก ครับ ครับอ่ะเก็บไปใส่ตะกร้าเลยครับ อือหือ อันนี้ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งปาดเลยครับ อันแหละ อันนี้ด้วย
เยอะจัง
เยอะจัง
อย่างนี้พอกินอย่างนี้พอกิน
หมดยางตรงนี้ อันนี้ไม่เอาเนาะ อันบานแล้วไป
อย่างนี้
เอานี่อีกดอกหนึ่งตัดเอาเลยครับ
ใครทำมันออกตั้งแต่ตอนไหนอันนี้
ออกเมื่อคืนเหรอลูก วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
เราไม่
ยี่สิบเท่าไหร่นะ
คุณคุณคุณ
นี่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  ยี่สิบเจ็ด นี่นี่ เอาอ่ะนี่นี่อ่ะ
ว้าว
อ้าวว้าว เอาเลย นี่ อืม นี่นี่นี่ นี่นี่
โอ้ยแม่ที่โดนอู้
ตัดตีนมันลูก ครับ เอาเอาเลย นี่นี่อีกดอกหนึ่ง
เมื่อกี้เกือบเหยียบ
นั่นหลุดอ่ะอ่ะครับ นี่อ้าวเลย
เหยียบจริงเลย
นี่ตรงนี้ครับ มีดเพิ่งกระบคมดอกมันจะได้บบาดมือ ดอกนี้สวยมากครับเด็กชายกลุ่มกิ้ม โอ้โห ดอกนี้สวยจริงๆ
อันนี้ไม่ตัวน่ะดูมันตี
อ้าวปาดเลยครับ
ดอกสองดอก
ตรงนู้นโอ้โหเยอะเลยตรงนั้นอ่ะเร็ว ไปเลย นี่ตรงนี้ก็มีโอ้ตรงนี้ก็มี โอ้มันนี่มันอันนั้นกินแล้วหอยอ่ะ เอาตรงนู้น ไปเลยโอ้ยหลายดอกนะตรงนั้นน่ะสามสี่ดอกเอาเลยลูก ปาดเอาเลยครับ นั่นแหละ
อันนี้ติดกัน
ครับ เดี๋ยวโบเห็น
เด้
ครับเดี๋ยวไปเอาโบเห็นโบเห็น เดี๋ยวให้เด็กเอาตรงนี้ก่อน อ่า โอ้โหสนุกสนานเลยเก็บเห็ดหน้าบ้านป้ายายได้ตั้งหลาย ได้หม้อนึ่งเลยแกงเลยมื้อนี่แกงสดๆอื้ม
โอ
นี่จะนึ่ง นึ่งบ่แซ่บอันนี้ ต้องแกงอันดอกละคำดอกละคำยาย ดอกพอดีพอดีเลย
กินเนาะ
จ้ะเอาเร็วนั่น
ได้ทำหันเด้
ว้าวว้าว
ว้าวว้าว
ดูนี่สิ
เอาครับเก็บเลยครับ อืม
ตัวโต
ครับเอาตัดเลยดอกหนึ่ง นี่นี่นี่
กิน
ครับโอ้โห อืมได้หนึ่งหม้อนะเนี่ยเอามาเลยครับ
เยอะเยอะ
เยอะครับ
เยอะจัง
เอ้ามันอุดมสมบูรณ์เหรอลูกบ้านเราอะ เห็ดก็มีปลาก็มีกุ้งก็มีหอยก็มีเศรษฐกิจพอเพียงครับไปไปเอาที่ใหม่ นี่อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวยายอันนี้ให้ก่อนยายเขี่ยให้ก่อน อ่ะตัดเลย ครับ นั่นแหละ ตรงนี้อีกนะนี่ไงเราไม่เห็นเมื่อกี้ นี่ไงครับกลุ่มกิ้ม สองดอกเราไม่เห็นนี่ไงดอกนี้ ตัดตีนมันนี่ โอ้อันนั้นด้วยโอ้ยายไม่เห็นเนาะยายบางออนไม่เห็นอันนี้ตัดตีนมันก่อนลูกมีขี้ดิน นี่อีกดอกหนึ่งได้ยายนี่เด็กเห็นนี่เด็กเจอนี่
อย่างนี้พอกินไหม
พอกินลูก
เด้อข้างหลัง
ครับนี่ลูกนี่
พี่เติร์ดเห็นเห็ดอย่างนี้พี่เติร์ดก็
ดีใจครับ
พี่เติร์ดจะกินด้วยไหม
ครับ
ทำไมพี่เติร์ดถึงอยากกินด้วย
พี่เติร์ดก็อยากกินแล้วมันจะอร่อยเห็ดนะ เอานี่นี่ ครับ
โอ้บ้า
เออบอกเป็นยัง
ปาด
นั่นไง
ครับเอานี่ไงสองดอกมาเร็ว
ปาดดอกมัน
แล้วตก
เดี๋ยวมืออื่นออกอีกนี่ยาย อันที่อยู่ในดินน่ะอ่ะ
มันเหยียบเด้อ
นี่นี่เห็นไหมนี่
นี่แน่
นี่นี่นี่ อืม
นี่มันออกตอนไหน
ปาดปาดดินมันออกเลยอันนั้นนะครับ อ่ะตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง
มันเข้า
นี่ไงนี่ไง
มาไปเมืองก็เอา
นี่
พอได้แกงใส่หน่อไม้
ค่ะ
พี่ก็ยังแต่เดิน
ครับ นี่ออกนี่ดอกหนึ่งนี่
พรุ่งนี้ออกอีก
โอ้โหพอแกงแล้วหมดหรือยังครับ หมดหรือยังโอ้โหเห็ดเด็กชายกุมภาเก็บหน้าบ้านนะเนี่ย ดอกสวยๆเลยนี่อีกสองดอกอือหือ นี่
ใจไม่ยุติธรรม
หลายเบอเริ่มเทิมเลย ครับ
นี่ของคุณกุม
นี่ก็สวยๆของคุณกุม
ของกุมหมดเลย
ของกุมหมดเลย หมดยังครับเดี๋ยวยายหาดูอีกก่อนนะ นี่นี่ไงนี่ไง
มีอีกไหม
มีอีก อ่ะ ครับ
นี่แกะยัง
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ลูก
พี่เบื่อเหรอ
อะไร ไม่ใช่ลูกอะไรก็ไม่รู้นี่ไงอีกอันหันหลังหันหลัง หันหลังมาทางนี้ครับ นี่ไงสองดอก พี่น้องกันเลย
น้ำ น้ำ
ไหน เดี๋ยวครับเดี๋ยวนี่ไงสองพี่น้องสองพี่น้อง
อันนั้นให้ยายเก็บ ให้ยายเก็บ
ครับอ่ะ อันนี้ด้วยไหมนี่ โอ้ไม่ใช่อันนั้นหอย หมดหรือยัง หมดแล้ว เอาบอดตัวนี้โอ้มันรุดแล้ว เออแข็งอยู่ นี่เนาะ
น้ำมา
เออน้ำน้ำมายายเอาสัตว์โอ้เปื่อนละยาย
มาละแม่ยายเบิ่ง
เอาน้ำออกให้เด็กหน่อย
อุ้มลูกอุ้มลูกคนมุงให้เจ็บกว่านี้เพียงหาย
หมดแล้ว
อ๋อแค่นั้นน่ะ
ดอกงามๆเลย
ลูกผู้ชายต้องอดทน
เห็ดหน้าบ้านพี่น้อง ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันหกสิบห้าพี่น้อง เก็บเห็ด หน้าบ้านเห็ดดินออกพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเก็บได้มาเบิ่งนะคะดอกงามงาม เนี่ยค่ะพี่น้องโอ้ เห็ดดิน หน้าบ้าน ได้หม้อนึง
ได้
สิไปเลาะเบิ่งป่าหลังบ้านมันอาจจะออกนะคะพี่น้อง วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ เก็บเห็ดดินหน้าบ้านค่ะ